โอ้ยผู้ชายทักมาแหละแก สวย เดี๋ยวเดี๋ยวรัวขนาดนี้โทรไหมโทรเนาะ
ซื้อน้ำมาฝากอะแก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแกฉันบอกเลยว่าเพลียมากวันนี้แบบ อากาศร้อน โอ๊ย โอ๊ย ทำอะไรอยู่อะแก คุยกับผู้ชายเหรอ
ใช่แกแบบตอบไลน์ผู้ชายหนักมากสวยก็เงี้ยแหละผู้ชายแย่งกันแบบวัวตายควายล้ม
เป็นไรอะแก
ก็อีเกมมาดิ มีคนบอกว่ามันอะเดินในซอยรังสิตภิรมย์เว้ย แล้วก็แบบจับมือกับผู้หญิงคนอื่นอะแก แกจะรับได้เหรอวะ
เฮ้ยมึงอย่าไปยอมมันเป็นใครวะเล่นแม่งเลยปะเอาเลยปะ
อย่าให้เจอนะ จะฆ่าไม่ให้ตายทั้งคู่เลย
เอาเลยแก ตีหน้ามันเลย ฉันหยิบไม้มาให้
ไม่ต้อง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
หนึ่งสองสาม
อีเกมมึงตาย